อย่างน้อลุงโร
โอ้
ไอ้เอาอันนี้ไปล่างให้ก่อนหน่อยนึงเอาหนูล่างให้อาแป๊บนึง สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีพี่น้องเด้อ ทุกคน
ทุกคน
โอ้ย
ทุกคน
ทุกก้อย
<laughs> ทุกคน อุ้ย ลืมปิดการแจ้งเตือน โอเคค่ะ
มาแล้ว
ปิดการแจ้งเตือนก่อน สวัสดีจ้ามูเจ้าจ๋า
Yes.
อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นางบีไอสติ๊กหน่อยนะคะ
Yes.
ตอนนี้นางบีไอสติ๊กอยู่บ้านนะคะ
อยู่บ้านไอซิตี้
อยู่บ้านไอสติก
อยู่สุรินทร์
มาบ้านไอสติ๊กค่ะนางบีมาบ้านไอสติ๊กนะคะมือเจ้าขา
อืม
มาเยี่ยมบ้านผัวค่ะมีแต่คนถามมา เป็นยังนางบีคืออยู่แต่อันกรุงเทพแท้เป็นยังคือบ่ไปบ้านไอสติ๊กแม่
อืมไปแล้วนี่มาแล้ว
บ้านนี้ก็เลย มาแล้วค่ะมือนี้มาแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านไอสติ๊กเด้อมือเจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
Yes.
อันมือนี้ขอนอนบ้านเลยเด้อ
นอนอยู่บ้านกู
แมนขอนอนน้ำเลยเด้อ
มึงอยากนอนไปไส
อีหยังก็
มึงสินอนกับควาย
นอนกับเบิ้งมามาหอดบ้านไอสติ๊ก
มึงอยากนอนอยู่ไส
ไอสติ๊กสิให้
อยากนอนไปไสอยากนอนอยู่ไส
อยากนอนอยู่ใส่บ่แมนอยากนอนไปใส่
โอผิด เอออยากนอนอยู่ไส
มาบ้านไอสติ๊กไอสติ๊กสิให้นางบีไปนอนหมองหมองคอกคุ้ยเพิ่นจ้า
มื้อนี้มึงสินอนกับควาย
หืม ก็ได้บ่มีปัญหาได้ละให้นอนหมองใดก็นอนได้
โอ้
ไม่ต้องโอดอก
ไปกดควายเด้อ
อันนี้นะคะ กลับมาหอดบ้านนะคะ ทางบ้านทางบ้านไอสติ๊กนะคะ ก็เก็บเห็ดปวกไว้ให้ค่ะ
อืม Yes.
เออ เพิ่นเก็บเห็ดปวกไว้ให้เออ
เฮ็ดปัวเฮ็ดแม่เฮ็ดเฮ็ดพอ
อ่ะมุเจ้าค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ
อันนี้บ่เป็นเฮ็ดพอเด้อ
รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นางบีหน่อยค่ะ
บ่มีเฮ็ดพอแล้ว
ตอนนี้อยู่บ้านไอสติ๊กเด้อมุเจ้าเด้ออยู่บ้านไอสติ๊กจ้ะ
เฮ็ดปวก Yes. มาอยู่บ้านไอซิติกเด้
เออ อยู่บ้านไอสติ๊กจ้ะตอนนี้
อ อืม
อืม
สวัสดีจ้ะ
มา
สวัสดีครับผม
อยากเห็นหน้าตัวเล็กเร็วๆจังเลย อดเอาเด้อเอ้ยเด้ออีกหนึ่งเดือนค่ะ
เอออีกจักมือแล้ว
อีกหนึ่งเดือน
สี่สิบเอ็ดมือบ่
เนาะ
ผู้ใดนี่
อีกเดือนนิดๆค่ะมือเจ้าค่ะ
Yeah.
อ่ะกดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้ากดไลค์กดแชร์ให้แน่
อ่าเออจ้าจ้าจ้า
มาบ้านไอสติ๊กนะคะ วันนี้มาอยู่บ้านไอสติ๊กจ้ะ
โอ้ ห้าอาทิตย์หกมือ
อีกห้าอาทิตย์ หาอาทิตย์กับหกมือ
สี่สิบเอ็ดมื้อ
อีกสี่สิบเอ็ดมือ
เออ ลูกที่ออก
ไอ้สติ๊กเป็นคนสุรินทร์แมนค่ะคุณเกต
จ้า มาอยู่บ้านเด้อ
มาบ้านไอ้สติ๊ก
Yes ไอสติ๊ก
มาเยี่ยมพ่อปู่แม่ย่า
Yes ไอสติ๊กมาหาทุกคนเด้อ
แมน ไอ้สติ๊กเพิ่นมา
พ่อแม่
มาหาพี่หาน้องเพิ่น
หมอแม่พ่อ
แมนจ้านางบีนางบีก็เลยมาน้ำเพิ่น
พี่น้อง มี
กดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้า
มีควายมีม้า
เออ
มีขี้ดิน
แมนจ้า
ขี้ดิน
กี่อย่าง
ย่างอะไร
กุ้ง
บาย
มี
นี่ตัวนี้เด้อมืออันนี้มีมีเห็ด
มีอีหยังอีกมี มากับซาเล้ง
บ้านเจ้านี่เห็ดออกหลายอีหลีเนาะไอ้ายเนาะ
อืม
บ้านในสติ๊กนี่ มีแต่เห็ดจังสี่เลยค่ะ
อืม อันนี้บ่เป็นเห็ดเมียเด้อเมียบ่มีเห็ดเด้
อันนี้เห็ดหยัง
เห็ดปวก
เห็ดปวก
เป็นจังซี่บ่
ปลวก
ปวก
เห็ดปวก
ปลวก
อ๋อไอสติ๊กอันปวก
เออนั่นแหละถึงแล้ว
เห็น
เห็ดปวก
เห็ดปวกเห็ดพ่อมีบ่
เห็ดพอยังเห็ดพอมันเบิดนานแล้ว
พ่อบ่มีเห็ด อืม
เห็ดพอปีนี้บ่ค่อยหลาย
เห็ดพ่อเห็ดแม่
เออ เห็ดโผเห็นแม่มาสั่นแม่บี หนูก็ท้องเหมือนกันคลอดนู่นปลายพฤศจิกาสู้ไปด้วยกัน สู้ๆ
Yes โชคดีเด้
ฝนตกว่าไอ้สติ๊กบ้านไอ้สติ๊กฝนตกบ่
อ แม่ลูกแข็งแรงเด้อผัวแข็งแรงเด้อ
เออฝนตกบ่เขาเจ้าถามบ้านไอ้สติ๊กนี่ฝนตกบ่
บ่มีนิดหน่อย
บ่ตกจากไหนมึงหัวแต่มาหอด
เปียกเปียก มาอยู่นี่บ่เห็นเด้บ่เห็นฝน
มาหอดฝนบ่ตกค่ะแต่ก่อนมาตกอยู่
ขี้ดินเปียก
Love you both thank you ค่ะ เวลามาดูนางบีไลฟ์สดใครเครียดมากค่ะ
จ้าเลย
มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย อย่าสิไปเครียดเย้ยอย่าสิไปเครียดอีหลีค่ะ
อืม
คุณสุกาวัฒน์นะคะ บอกว่าหนาฮักเนาะเอออีหลีเด้มาเลเซียฝนตกหนักมากค่ะ อยู่นี่กับนาซิตกแล้วก็แล้วแล้วแล้วก็อันตอนนี้บ่ตกแล้วค่ะ
Yes
อืม
มื้อนี้สินอนอยู่หอคอยสังขารกับผัวบ่
สิไปส่วนกูไปนอนอยู่หอคอยอีกแล้ว
อืมมื้อนี้สิ
โอ้ยเนาะ อันนี้เด้อมุเจ้าเนาะเป็นเห็ดปลวกเดี๋ยวนางบีรอนะคะ รอน้ำต้มมันเดือดก่อนค่ะ พอดี พอดีเอาอันนี้
โอ้
ใส่ไปแล้วกระเซ็ตใส่ให้แน่นี่ เอาข่ากับตะไคร้ใส่ให้เยอะเนี่ยใบ
นั่น
ใบใบใส่เลยก็ได้ไม่เป็นไร
มีเนื้อบ่
ฮะ
มีเนื้อบ่
มีเนื้ออีหยังมีเนื้อ
เนื้อเมื่อวานมีบ่
มีเนื้อจะเมื่อวานมึงสิแตกเบิดแล้ว
อ้าวบ่มีแล้วบ่ อีหลี
เดลิเวอรี่
มีมีแต่หมูเอามาให้ไหม
อ้าวนางบีบ่ออเดอร์หนึ่งสองกิโลบ่
โอ้สิให้ออเดอร์สองกิโล เด็ดผักอีตู้ดิ
บ่มีแล้ว ฮะ
มีหมู มีมีอย่างอื่นอยู่
โอเคมีหมูมีอิหยังอีก
กินอย่างอื่นได้อยู่
โอเค
กินสุกี้บ่
ไอ้ซิกสิกินสามกิโลเด้อ
ลีโอ
นี่นี่เด็ดผักนี่ยาดังเบ้าอยู่ผู้เดียว
โอ้
อย่าสิมาโออยู่ตรงนี้
โอ
กู้งึดหลาย สวัสดีค่ะชอบติดตามตลอดอยากเห็นหนาลูกไส้ลูกไส้คนใดคะนางบิ๊กมีลูกไส้สามคนพุ่นเนี่ย
ไอสติ๊กบ่เป็นลูกชายเด้อไอสติ๊กเป็นผัวนางบีเด้อ
เขาก็ไม่ได้เว่าพื้นมึงดอก
อ้าวบ่เป็นคู่บ่
โอ้ยเนาะ
บ่เล่น
ถึงบ้านกี่โมง
เออไอสติ๊กอยากเห็นหน้าลูกชายเด้
ถึงบ้านเมื่อครึ่ง เมื่อตอนหกโมงเย็นจ้ะป้าถึงเมื่อตอนครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
มึงสิโกรธบ่
สิคลอดยัง
อีกสี่สิบเอ็ดมื้อเด้อมึงสิโกรธ
อีกสี่สิบเอ็ดวันนางบีก็คลอดลูกแล้ว
อีหลี อยากเห็นเด้อ
เขาก็เก็บไว้ให้ลูกคลอดปีใหม่เป็นอย่างนี้คลอดปีใหม่
ฮะ ปาดมึงสิต้องจากเดือนสิบสอง
แมน
คือควาย
เออคือคุยกับซัง
แล้วลูกกูบ่เป็นควายเด้
<laughs> ก็สิเป็นหยัง
เป็นคน
ก็ก็บ่เป็นหยังแหละท้องให้มันคือบ่คือผู้อื่นเขา
บ่เด้ Oh my god no สิใหญ่มากสิบสองเดือนบ่ดีเด้ บ่มึงสิได้เฮ็ด
ป้าแซ่บแกงเห็ดกับบังสิแกงค่ะมุเจ้าขา
ลูกสิออกเด้
เอออีกสี่สิบเอ็ดมือมึงก็ได้เห็นหน้าลูกมึงแล้วล่ะติ๊ก
Yes ไอสติ๊กสิเฮ็ดไลฟ์สดอยู่ห้องนอนเด้อโรงพยาบาลเด้
ห้องนอน
ห้อง เปิดตอง
ห้องเขาเอิ้นว่าห้องผ่าตัด
เอ่อตัดตรง
ผ่าตัด
หมอสิตัดตรงกับสิออกลูก
แมน เออ
อืม
วันนี้ไอ้สติ๊กสีเห็ดยังไง
เฮ็ดไลฟ์สด
โอ้ไอ้สติ๊กสีเห็ดไล่สดตอนคุณ
interview คุณหมอ
ปาติโตสีสัมภาษณ์คุณหมอในขณะที่ไล่สดไปน้ำ
<laughs> บ่
ไก่ยาสีโพดหลายเด้อ
บ่เล่นเด้
เออเนาะไอ้สติ๊ก
เด้
อยากเห็นจังเลยค่ะลูกกำลังสีคลอดจ้านังบีอ๋อเอ้ยเอ้ยก็ต้องผ่าอีกสี่สิบเอ็ดวันนะคะ
ปาด Yes ไอสติ๊กสิจับนางบีสิบบ โอ
น่ารักจังคู่นี้ขอบคุณนะคะ
้ โอ
ยาสีโอแห้งทอกินปากมันออกมาบ่แม่นเรื่องตลก
้ โอ
เพิ่น้บ่ฮู้เด้เพิ่นบ่ฮู้ได้ว่ากินปาก
โอ
กินปากอืมปากเห้ม็น
เอ๊ะปักบ่แม่นี่ฮะอย่าโกหกเจนซี่
ยึดหลาย บ่มีผักขาบ่อยู่บ้านป้ามีผักขาบ่ฮึ
โอ้ ไอสติ๊กกินหอยเด้
แกง ซดน้ำฮ้อนๆเนี่ยใส่ผักขาไปน้ำน้องเจ้าเนาะ
อืม
เห็ดปวกนะคะ
อย่าเจนซี่
นี่จังสี่ เห็ดปวกค่ะมือเจ้าค่ะ มือเจ้าค่ะมีโปรโมชั่นโกโก้ซื้อสองแถมสองเด้อมือเจ้าเด้อ
เอ้าปักหมดแล้ว
ซื้อสองแถมสองเด้อมือเจ้าเด้อสำหรับโกโก้ของนางบี
อืม
เออันตีคือว่าสิเอานิ่นนัวมาให้คือว่าสิเอาไข่มาให้กูเนาะคือมิดอิมซิมกันเบิดสู่คนบัดนี้
ยังกินอยู่วะ
เอาไข่มาน้ำเรือสีเขียวไข่
ปักหมดแล้วสิบเซตสุดท้ายหมู่เจ้า
มันบ่แม่นติ๊กต็อกไอ้เฮติ๊ก
เอาลืม
อืม นางบีก็นั่งเด็ดผักอีตู่ไปเพื่อที่จะใส่
โอ
นะคะมือเจ้าขาเพื่อที่สิใส่
้
เดี๋ยวเดือดแล้วแมันบ่ ยังเข้ามา เอาไอสติ๊ก ถืออันนี้ให้เนี่ย เอาไปใส่หม้อให้แน่ไป put in the pot เด้อ
โอเค
เอานี่ไป เออไป ใส่ใส่หม้อนั่นละ เออ
ของอยู่นี่บ่ใส่เบิดใส่กับมือ
หม้อเดือดแล้ว แมนใส่ให้เบิด เออใส่กับมือนั่นละสิเอาตีนสติเคียใส่น่ะ
ครับจริง
ได้ใช้ส่งบ่นี่
ไป
โอ้กางเกงเพิ่นโอ้โอ้โอ้
เซ็กซี่เนาะ
เซ็กซี่แฮง
Yes.
เออนั้นใส่เข้าไปแมน ไอ้สเต็กกินแกงเป็นบ่จ้าเป็นจ้าเอ้ยเป็น
อืมใส่อยู่ปากได้
แกงเห็ดปวกนะคะนึงหันนะคะ อันอ้วนดำกับอันตี้ไปเก็บมาค่ะ
Yes. โอเค
อ้วนดำกับอันตี้ไปเก็บมานะคะมุเจ้าค่ะเห็ดปวกบ้านนังบีมีแต่เห็ดปวกน้อยยังซี่ละค่ะหลายนะคะหลายหลายค่ะมุเจ้าค่ะเห็ดปวกอันน้อยๆยังซี่น่ะ บ้านนางบีเยอะจริง ๆ ค่ะมุเจ้า
โอ้
หลายมาก
ลายอีหลี
หลายอีหลี
มื้ออื่นไปเก็บบ่
มื้ออื่นไปอยู่
And when we go to the water, you remember?
this this season เด้
มีบ่
มี
มีน้ำ
เบิ้งบักสติกอยากไปเล่นน้ำทุ่งนาอีกแล้ว
Yes. ไปบ่
โคตรคนนี่หลีเด้
อืมคือหนึ่งที่เลี้ยวพี่ยุทธไปขี่อยู่น้ำอยู่
<laughs>
ผู้ใด
แก้วเห็นบ่
ไอ้แก้วด้วย
อีหลี
ชอบดูนางบีตอนอยู่สุรินทร์ขอบคุณมาก
บ่อีหลี
ๆ เลยนะคะเอี้ยค่ะ
แก้วก็ไปนำเด้
มากัสไปขี่เด้
อีหลีอ๋อ yes
Yes.
มูมึงงับพากันไปขี่ใส่น้ำซุ่มหา
มากัสบ่กินเด้
แล้วเราก็ไปเอาน้ำนั่นแหละล้างเห็ด
<laughs>
พี่ยุทธไปขี่อยู่น้ำ Oh my god.
มาอ่ะเดี๋ยวนางบี
นะทุกคนบ่มี
เปลี่ยนรองเท้า
ปรุงรสนะคะคุณเจ้าขา
ห้องน้ำเด้
รองเท้ามันขาด
เห็นเขามีความสุขเราก็พลอยมีความสุขใจด้วยนี่คือความจริงครับ ขอให้รักกันนานๆอย่าโกรธกัน
ใส่คุ้มมาก
บอบอเครียดหรอกค่ะนางบีไม่เครียดหรอก
โอ
ยกเว้นว่าผัวเฮ็ดให้ดาเนาะ
้ อืม
ใส่ผงชูรสเดี๋ยวนางบีปรุงเห็ดแป๊บนึงนะคะทุกคน อันตะล่างใส่เออนะคะมึงเจ้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไอสติ๊กมาว้าว
เอาบ่เห็น
น้องบีปรุงเห็ดก่อน
Yes, I stick อยู่นี่แล้ว สวัสดีเด้ออ่านออกภาษาภาษาไทยบ่ได้เด้อผู้ใดเว้าอังกฤษมาเว้ากับไอสติ๊กเด้อ
แฟนหิวเขาอีกแล้ว
อ่า ร้อนมากเด้นางบีเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ด
ไอ้ยิบมันมันพีพีใส่กางเกงแล้วนะ
เฮ็ดเฮ็ด
ที่มันเยี่ยว
อืมเหนียวแล้ว
โอ้ยตุ๊กแกตัวใหญ่มาก
อ๋อ yes
ไหน
นี่
อุ้ยน่ารัก
บ่ต้องย้าน
ไม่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 น่ารัก
เอ๊ะ
เดี๋ยวมีใส่ผงชูรสไปนิดนึงค่ะ
เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่ง
ตุ๊กแก
ไอ้
นั่นน่ะ
มื้ออื่นสิไปซื้อหลอดไฟเจ็ดสิบวัตต์มา
ไอ้สติ๊กจับมันลงมา
ไม่
โอ้อันนี้ครับเด้
มันไม่กลับหรอกอู้มึงนี่
บ่ย้านไอ้สติ๊กสิจับเด้
ย่านนี่อย่างรู้
อังใส่
ตาตุ๊กแก
ใส่อยู่นี่บ่ใส่อยู่น้ำมันร้อนบ่อังสิกิน
บอกกินเนี่ย
บ่กินเด้บ่ดี
สิตีมันเห็นอย่าง
ให้นางบีกิน
โอ้
ที่บ้านหนูอะเต็มหลังคา
ตามอน
นี่หมู่เจ้ามา
โอ้ย
มาเฮ็ดกับข้าวเด้อโอ้
ตามอนขับอยู่หัวขาด
มันน่ารักของมันดีเด้
How come is smoothie?
โอ้
ฮะ
Can turn it บ่
No cannot
Okay.
ไอ้สติ๊กไปยืนผิดองศา
ฮอน
<laughs> แซ่บบ่ใส่ผงชูรสอีก
บอ
อันนี้บ่
ทั้งหอนทั้งเผ็ด
ออร์แกนิกเด้อบ่ต้องใส่ผงชูรสเด้อ
บอใส่ผงชูรสก็กินบ่ได้อีก
เอออันนี้เป็นอ่างเด้อ
นี่เป็นอันเลยค่ะ
Yes เป็นอิหยังแม่ดำอีฟบ่
Yes
Yes
แม่เตีย
เดีย
<laughs> บ่เป็นแม่ดำบ่
Yes
เอ้าเป็นหยังเกี่ยวเป็นพ่อดำ
กับมันดำเนาะบักแก้วมึงเห็นมองขาวบอก
<laughs> Yes
มีแต่ดำ
อ่างเป็นแม่อิหยัง
แม่เตี้ย
เตี้ยเตี้ยอิสมินโชด
แม่เทีย
เตี้ย
เทีย
บ่สูงเลย
แม่เทียแม่น้อยบ่
อันนี้แหนมทอดนะคะแหนมหมู
อืม
ผมอ่ะ
อันนี้เป็น Master Chef Thailand เด้อ
สองวัน
เออ
<laughs> Yes
วันเดียวเอง
หมู่เจ้าฮู้ Master Chef Thailand บ่
ทำไมมันเป็นเร็วจัง
อืม เป็นอาจารย์เด้
สุกแล้วแกงเห็ดสดน้ำร้อนๆ
ให้ของสติ๊กอะกับข้าวเขา
แม่เทียเด้อ
ข้าจะกินคุกกี้ไหน
พอแล้ว
เกาะเอว
มิก
แซ่บบ่
น้ำมือเจ้านะ
เดี๋ยวใส่ใส่ใส่
นี่ใส่ใส่ผักอีตู้
ผักอีตู่
ปาที่โตอืม
พอแล้วปิด
ปิดแก๊สบัดนี้
จบ
จบข่าว
สุกแล้ว
ไม่ต้องกินอย่างไร
กิน
ใส่เบอร์ชูปาก
เขาไม่ต้องกิน
ร้อนมากบ่
นี่เห็นบ่
ร้อน
โอ้
โอ้ยอย่าสิโอเถอะเอามาปักหามึง
โอ้
นี่เลยค่ะใส่หลายแซ่บหลายจ้าผงชูรสอีหลีจ้าเห็นบ่ทุกคน แกงเสร็จแล้วนะคะ แป๊บเดียว นี่แม่นี่ ถ้ามีไข่มดแดงใส่เนาะเป็นจะแซ่บเนาะเรียบร้อยแซ่บ
อะไรอีก
อืมแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บหลายมื้อสิผัดไก่มื้อนี้กินแกงเห็ดมื้อสิกินไก่บ้าน
เก่งน้อย
มื้อหน้าก็สิกินอันอันนั้นเนาะอ้าย
กินอะไร
กินอีหยังก็
กินไกล
บ่แมนกินอันจะกินพิซซ่าไหมโอ้ย
กินฮอทดอก โอ้ยบ่ต้องกิน
ของ
เป็นหยังมึงกินอาหารปลาร้าน
บ่ฮู้ละลูกมึงพากูกิน
โอ้ เป็นลูกบ่บ่เป็นมึง
เอาเอาคำมาแล้วกดแชร์ให้แน่จ้ะมือเจ้าจ๋า
Yes.
กดไลค์กดแชร์ให้แน่ โอ้ยเราจังแม่น
มึงฮู้บ่มื้อนี้ มื้อเช้า
เป็นอย่างอีก
This morning
เป็นอย่าง
มื้อเช้ากูไปฟิตเนส คือเสร็จแล้วกลับรถกูคิดว่ากูฮักเมียหลายเด้อ
คิดว่า
อืม
หักเมียไหน
อีหลี
ลูกออกมาต้องน่ารักแน่นอน
No, I mean
พ่อแม่สวยว่าสันอีหลีดิสาธุ
I was I was thinking I love you a lot เด้อ
ไข่ กับนิดนัว
อีหลี ไอ้สติ๊กเว้าผู้เดียวจังซี้
นี่มีบ่นี่
นิดนัวอยู่บ้านอันตี้
บอกฮักเมียหลายเด้อ
อันอยู่นี่
I love you เด้อ
มันกินบ่ได้
I love you หลายเด้อ
ไปว่าขี่รถไปเอา
I love you เด้อ
อีหยังเป็นอีหยัง เยอะ
I love you เด้อ
เออ
มึง love you บ่
ฮัก
มึงมึง love กูบ่
เลิบเลิบเลิบ
บ่
เออกูละคนหวยบักห้านี่
อีละหึ
อิฟอยู่นี่
อีละหึ
กูละ
มึงฮู้จักบ่
สั่ง
อีละหึ
อยู่แถวบ้านรถละสามสี่ร้อยบาทเลยจ้า อีหยังเอี่ย รถละสามสี่ร้อยคืออีหยัง ช่วงนี้นาทีทองอยากกินอ้างลูกไว้ก่อนเอออีดีเด้ อยู่ที่บ้านโลละสามสี่ร้อยบาทคือเห็ดเหรอคะ
บ่ต้องไป
เห็ดปวกบ่ นางบีจะนางนางบีจะทอดไข่แล้วก็นางบีจะทอดนินนัว
อืม
อืมอีดีจ้ะ สิทอดไข่เหรอสิทอดนินนัว สวัสดีจ้ามือเจ้าจ้าสวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์ให้เนี้ย
มึงเมื่อยบ่ คุณแม่
เมื่อยได้ขาบวมไปแล้วนี่นั่งรถมาโดนไหน ไออีฟเห็นเห็นขนมในรองเท้าแบบนี้มันจะกิน แพงนะเนี่ยอีฟ เคยซื้อแต่ของปลอมใส่เนาะรองเท้าเนาะ เพราะมาซื้อของแท้แม่มันอีกคูละสามพัน สามพันสาม
อีหยังสามพันสาม
รองเท้านี่แหม่
รองเท้ามึง
เออกู
อยู่ไส
กูซื้อแต่ของอยู่ในตลาด
เออแพงมาก
เออซื้อในตลาดร้อยเก้าเก้าจังสิ
Because the mat you say on this is แพงเด้
โอ้อยู่เม็ดอยู่ตลาดได้กันมีเม็ดพร้อมอันนั่นก็แค่ร้อยเก้าเก้าเองดอก คู่นี่สามพันสามสูมันคือแพง
อีหยังเลยก็ก็อันนี้จักบาท
อันนี้สามพันสามร้อยบาทเลยนี่
เนาะหนึ่งเมตร
หนึ่งเม็ด is included with the shoe is หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืมอันอยู่ตลาดสิบสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท
สิบบาทเม็ดละสิบบาทอันนี้กูเม็ดละสามร้อย
อีหลี อืม
เงืดหลาย สวัสดีจ้าหนูบีกับไอ้สติ๊กวันนี้วันพระป้ากินเจจ้า
สวัสดีเด้อ
อนุโมทนาบุญกับคุณป้าด้วยนะคะ
มีวันที่ดีเด้อ
คุณอารยาบอกว่าหิวน้ำเลยจ้าแมนบอ
อืม
เห็ดปวกโลละสามสี่ร้อยคือแพงแถมาเอาบ้านนังบีเอ้ยเต็มมายาเลย
พิมพ์มาแล้ว
เต็มอีลีค่ะเอ้ยหลายหลายหลายแต่ว่ามันเป็นเห็ดปวกน้อย
โอ้
เป็นเห็ดปวกน้อยเป็นเห็ดปวกขี้ไก่ยังสี่ไหมเขาเข้าเจ้าเอิญเนาะ
อืม
เป็นเห็ดปวกน้อยซึ่ง นางบีเอาตรงๆเลยค่ะนางบีนางบีว่านางบีชอบกินเห็ดอันน้อยกว่าเห็ดอันใหญ่เนี่ยเห็ดยังซี่เห็นไหม อันนี้มันใหญ่นะคะอันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะคะคุณเจ้าขา
โอ
ซึ่งนางบีบ่ค่อยมัก
้ โอ้โอ้ป้า
เนี่ย
ใหญ่มาก
มันใหญ่ยังซี่ไหมเอาตรงเลยค่ะ
เป็นมึงมึงกินบ่
นางบีบ่ค่อยมัก
เป็นหยังบ่มา
มันจืดๆเนาะ
บ่มีรสชาติ
ไม่รู้อ่ะมันหรือว่ามันแล้วแต่คนมักเลยมั้ง
มันไม่หวาน
มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยหวานเหมือนอันเล็กที่ คือจังของมันนางบีเนี่ย
อันนี้มาจากไหนใหญ่จังซี่
นางบีบ่ค่อยบ่ค่อยกิน
อันนี้มาจากไหน
นะคะ อาจจะแล้วแต่คนมักก็ได้ค่ะ
อันนี้มาจากไหน
มาจากป้า นี่ จังสี่ไหมแต่ว่าไอ้โตที่นางบีแกงแกงไปในหม้อนะคะเอ้ยค่ะมันเป็นอันน้อยๆเนาะเห็ดปวกน้อยๆสวัสดีทุกคนเลยนะคะมุเจ้าขา
อืม
มันเป็นอันน้อยๆค่ะนางบีแต่ว่าแกงกินยังสี่ก็แซ่บค่ะ มันน้อยๆดียังสี่ไหมมันบ่ได้ไงแบบเถอะทะยังสี่เนาะมุเจ้าเนาะ เออ แกงเห็ดแบบเจก็ได้เนาะ แกงเห็ดแบบเจก็ได้ค่ะขัดหันว่าบ่ใส่อัน ผงชูรสบ่ใส่ปลาร้า แต่ว่าน้องบีก็ แกงแค่แค่ปลาร้า
โอ้
แกงใส่แค่ปลาร้ากับอัน ผงชูรสกันค่ะ
จ้า
อีฟเอ้ยไปทำอะไรเขา
อีมายาเฮ็ด
เห็นไหมเนี่ยดีนะที่ซื้อกางเกงให้มันอะ
เดาไหล
เออ